อยู่ไหนก็ใช้ไฟได้ครับ ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบพกพานะครับนะ เป็นชุด power box ครับ ตัวนี้สามารถใช้ไฟได้สูงสุดที่ สองร้อย วัตต์นะครับนะกำลังไฟสูงสุดที่ สองร้อย วัตต์นะครับ ทีวีพัดลมนะครับ อุปกรณ์สื่อสารสามารถเสียบใช้งานเสียบหลอดไฟต่างๆได้นะครับนะ ตัวนี้มีอะไรให้ใช้ยังไงได้บ้างครับนะ มี หนึ่ง จุดนะครับ เสียบไฟออกครับ ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือไฟบ้านนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้มีพอร์ต ยู เอส บี ให้ครับอีก สอง จุดนะครับสำหรับการใช้ชาร์จอุปกรณ์มือถือต่างๆได้ครับนะ หน้าจอแสดงผลตัวนี้นะครับดูแบตเตอรี่นะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วก็สถานะการชาร์จ ตรงนี้สวิตช์ปิดเปิดครับแยกให้ทั้งฝั่ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบนะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับสำหรับใช้ไฟนะครับนะที่เป็นไฟ ดี ซี นะครับส่วนด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบนะครับชาร์จ จะมีอะแดปเตอร์กับแผงโซล่าเซลล์ไปให้นะครับ สามารถใช้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ทั้ง สอง แบบนะครับนะ ตัวเครื่องน้ำหนักเบาพกพาสะดวกครับ มีชุดหูหิ้วให้นะครับ ตัวบอดี้นะครับสวยๆนะครับจากโรงงานเลย ใครอยากได้ครับ ตอนนี้จาก สองพันสี่ร้อย กว่าบาทครับเหลืออยู่แค่ พันแปดร้อย กว่าๆครับ กดดูได้ครับในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับ